Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a
ตอนที่หกร้อยสามสิบเจ็ด ช่วงเวลานี้รัชชิ่งเกิดความกลมเกลียวในวังเพิ่มองค์ชายน้อยคนหนึ่งถือเป็นเรื่องน่ายินดี แต่เหมยเฟยเสียชีวิตด้วยสาเหตุใดไม่มีผู้ใดกล้าวิพากษ์วิจารณ์ อินพอที่ทำคลอดในวังย่อมร่วมกลบฝังกับเหมยเฟยที่ตายเพราะคลอดยากนาหมอตำแยน้อย อินพอตอนนี้ราชสำนักชิ่งกำลังกรีธาทัพขึ้นเหนือวางรากฐานรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่น ผู้ใดมีขวัญสุนัขเทียมฟ้ากล่าววาจาละเมิดข้อห้ามหรือไม่กลัวถูกขันทีสังกัดราชสำนักวังในได้ยินหรือ แต่ผ่านไปไม่กี่วันเรื่องเหมยเฟยก็จางหายไปในมหานครกลับคืนสู่สภาพลมชิวเทียนโชยพัดเฉยเฉียว การศึกทางเหนือยังดำเนินต่อไปฤดูหนาวใกล้มาถึงสภาวะจู่โจมของราชิ่งยังไม่ลดลง บุกขึ้นเหนือไปตลอดทางจนใกล้ถึงแนวป้องกันเมืองหนันจิงซึ่งชาวเปยฉีวางไว้ เพียงแต่ซางซาหูได้รับมอบอำนาจจากฮ่องเต้เปยฉีอย่างเต็มที่ยังคงตรึงกำลังอยู่ในแคว้นซ่ง จับจ้องมองดูเส้นทางเดินทัพของทัพชิ่งสร้างความกริ่งเกรงแก่ทัพชิ่งไม่น้อยสุดท้ายซื่อเฟยยังคงขึ้นเหนือไปแม่ทัพเก่าประจำเมืองเอี้ยนจิงซึ่งเคยกำราบค่ายอุดรผู้นี้ถูกฮ่องเต้ส่งตัวไปช่วยเหลือแม่ทัพใหญ่หวังจื้อคุน ส่งไปช่วยเหลือแม่ทัพใหญ่หวังจื้อคุนพิชิตแคว้นเป่ยฉีซื่อเฟยพอจากไปตำแหน่งแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครก็ว่างลงไม่ทราบเป็นที่ต้องการของแม่ทัพคุมกำลังมากน้อยเท่าใดแต่หลังจากนั้นฮ่องเต้มีราชโองการดับความหวังของทั้งหมดไปเย่ว่านพ้นจากหน้าที่เสนาธิการสังกัดมนตรีแห่งรัฐนอกจากรับตำแหน่งไท่ฟู่ ประสิทธิ์ประสาทวิชาบูแก่องค์ชายสามแล้วยังควบตำแหน่งแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครหลังคำสั่งแต่งตั้งไม่มีผู้ใดกล้าคัดค้านเนื่องเพราะรอบปีมานี้ยี่ว่านประกอบความดีความชอบที่เส้นทางสี่เลี่ยงฝั่งตะวันตกของอาณาจักรชิ่งไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถสกัดยับยั้งมันได้เมื่อหลายสิบปีก่อนเยี่ยชงผู้เป็นบิดาก็รับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครตั้งแต่เยาว์วัยตอนนี้เหตุการณ์หมุนเวียนกลับมาใหม่ถึงรอบบุตรชายที่มันไม่ชมชอบเท่าใดแต่ในสายตาคนนอก เห็นว่าเป็นลูกเสือตระกูลขุนศึกเป็นเสาหลักค้ำยันวงตระกูลยามเที่ยงปลายชิวเทียนแสงอาทิตย์ส่องต้องชุดเกราะเบาของเยี่ยว่านแม่ทัพหนุ่มผู้นี้ใช้เท้าหนีบ ท้องม้าควบเหยาะย่างออกจากประตูเมืองเจิ้งหยาง หยีตากวาดผ่านร่างราษฎรเฉียดผ่านข้างกาย คล้ายนกเหยี่ยวกลางทุ่งหญ้ามองหาเหยื่อของตนเอง ซึ่งความจริงนี้เป็นปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณของมัน มันไม่คาดหวังว่าจะเสาะพบใต้เท้าเสี่ยวฟ่านจากที่นี่ เพียงกระหายต้องการพบกับบุคคลในตำนานผู้นี้ถึงแม้ฮ่องเต้รับสั่งเป็นคำขาดหากว่ามันพบผ่านฟ่านเสียนต้องถอยกายไปสามก้าว แต่ว่าเยี่ยว่านไหนเลยยินยอมพร้อมใจใต้ท้องฟ้าชิวเทียนที่โล่งฟาง แสงอาทิตย์เกิดเป็นลำแสงทั้งตรงทั้งคดเคี้ยวนับไม่ถ้วนเยี่ยว่านต้องหยีตาลงกว่าเดิม จนหางตาเกิดรอยย่นที่ขัดกับวัยของมัน มันนึกถึงคำสนทนาของฮ่องเต้ที่หน้าพระตำหนักไทจี จิตใจต้องสับสนว่าวุ่นกว่าเดิม ว้าวุ่นกว่าเดิม เหตุใดจึงเลือกกรีธาทัพขึ้นเหนือในช่วงชิวเทียนหรือไม่กลัวว่าจะเผชิญกับความเหน็บหนาวอันยาวนาน นี่เป็นปัญหาที่เจ้าชีวิตกับขุนนางเปยฉีขบคิดไม่เข้าใจและเป็นส่วนที่เหล่าขุนนางราชิงวิตกกังวล แต่ฮ่องเต้พอมีราชโองการเหล่าม้าศึกก็เหยียบย่ำเส้นทางขึ้นเหนือไปไม่ว่าผู้ใดกล้าถามไถ่มากความ ที่น่าประหลาดก็คือมนตรีแห่งรัฐภายใต้การดูแลของเยี่ยฉงซึ่งรอบรู้ด่าน การทหารที่สุดกลับมิผู้ใดกราบทูลทัดทานฮ่องเต้ <coughs> เยี่ยว่านอยู่บนหลังม้าก้มศีรษะลงเล็กน้อย คล้ายคิดหลบเลี่ยงแสงอาทิตย์ที่ไม่แผดจ้าเท่าใดมุมปากปรากฏรอยยิ้มอันขมขื่นขึ้น พลางครุ่นคิดสิ่งที่ส่ง ชายชาติทหารหลายพันหลายหมื่นเข้าสู่สมรภูมิเพียงเพื่อบีบบังคับให้มันปรากฏตัว มันไม่เข้าใจว่าฮ่องเต้ไฉนทรงให้ความสำคัญกับฟ่านเสียนถึงเพียงนี้ยิ่งไม่เข้าใจว่าเพียงเพื่อล่อลวงฟ่านเสียนออกมาฆ่าทิ้งฮ่องเต้ต้องจ่ายค่าตอบแทนด้วยชีวิตของชายชาติทหารมากมายถึงเพียงนี้ที่แท้สมควรหรือไม่ ขณะที่แม่ทัพเยี่ยว่านนึกสะท้อนใจหารู้ไหมว่าเป้าหมายที่มันคิดจู่โจมสังหาร ทั้งเป็นผู้ที่ฮ่องเต้หวั่นวิตกที่สุดได้ผ่านเข้าประตูเมืองกลับถึงมหานครแล้ว เพียงแต่ประตูเมืองที่ทั้งสองเดินผ่านไม่ใช่ประตูเมืองเจิ้งหยางใต้แสงอาทิตย์ยามเที่ยงนอกประตูเมืองตะวันตกก็สว่างเจิดจ้าในฝูงชนที่คราคร่ำปรากฏเงาร่างที่ไม่สะกิดความสนใจผู้คนขึ้นสองสายคนหนึ่งสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อฝ้ายธรรมดาอีกคนหนึ่งสวมหมวกงอบอยู่บนศีรษะ พริบตาเหยียบย่างเข้าสู่มหานครฟ่านเสียนซึ่งผ่านการปลอมแปลงโฉมเล็กน้อยต้องเหลียวมองอูจูที่ข้างกายแวบหนึ่งหมวกงอบที่กว้างใหญ่ปกปิดแถบผ้าสีดำปิดตาอูจูไว้สมควรไม่มีผู้ใดสังสนใจ เมื่อเนิ่นนานมาแล้วเยี่ยชิงเหมยนำอูจูที่เยาว์วัยเดินทางถึงมหานครราชชิ่งเช่นผู้เดินทางคนหนึ่ง นางเดินผ่านประตูเมืองที่เยี่ยฉงเฝ้ารักษาทุบตีเยี่ยฉงใบหน้าบวมชูราวหัวสุกร จากนั้นช่วยเหลือบุรุษผู้หนึ่งสร้างกิจการอันยิ่งใหญ่ วันนี้ฟ่านเสียนนำอูจูที่เฉยเมยเย็นชากลับมายังมหานครอย่างเงียบเชียบ โดยหลีกเลี่ยงประตูเมืองเจิ้งหยางที่เยี่ยว่านเฝ้ารักษาล้อมเกลืนเข้ากับฝูงชนประหนึ่งวิญญาณสองดวง เตรียมยุติกิจการอันยิ่งใหญ่ของบุรุษนั้น เริ่มจากที่นี่ยุติในที่นี่ดูเหมือนเป็นวัฏจักรอันงดงามประการหนึ่ง ขณะที่ฟ่านเสียนกับอูจูกลับมายังมหานครการศึกทางเหนือยังดำเนินต่อไปการตายของเหมยเฟยก็ผ่านไปหลายวัน ตอนนี้มันแม้เป็นโจรกบฏของราชิงถูกปลดออกจากตำแหน่งทั้งหมดแต่ยังมีช่องทางข้อมูลข่าวสาร ขณะที่พักอยู่ในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งฟ่านเสียนหลับตาลงนึกถึงการตายของเหมยเฟยแยกแยะโอกาสความสำเร็จของตนเองจิตใจต้องหนักอึ้งเคร่งเครียดขึ้นมา วันเวลาหลังจากนั้นฟ่านเสียนปลอมตัวเป็นเด็กรับใช้ชุดเขียวที่พบเห็นอยู่เสมอในมหานคร แวะเวียนไปยังตัวตึกต่างๆก็ร้านน้ำชาตามตรอกซอยโดยไม่ไปหาคนที่ตนเองรู้จัก เนื่องเพราะมันไม่ต้องการถูกผู้คนนับพันนับหมื่นไล่ฆ่าฆ่าฟัน เพียงค้นหาสิ่งของอันใด มันกำลังค้นหาหีบหนังสีดำใบนั้น วันนี้ปรงพระชนล้มเหลวบนลานกว้างหน้าเมืองพระราชวังมันตกในวงล้อมของทัพชิ่ง พลันยินเสียงปืนดังขึ้นทั้งทราบว่าฮ่องเต้แทบสวรรคตใต้การซุ่มสังหารครั้งนั้น หากสามารถค้นหาหีบหนังสีดำกลับมาเรื่องราวหลังจากนั้นอาจสะดวกสบายอาจสะดวกได้ขึ้น แต่ว่าหีบหนังสีดำตกอยู่ในมือผู้ใดคำถามนี้คมความจริงสมควรถามอูจู แต่อูจูในตอนนี้คล้ายกระดาษที่ขาวซีดแผ่นหนึ่งจำอันใดไม่ได้มันไม่กังวลสนใจอันใด มันเพียงติดตามฟ่านเสียนออกจากวิหารศักดิ์สิทธิ์ตามสัญชาตญาณเริ่มสัมผัสกับโลกนอกวิหาร หลายวันมานี้เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวเพื่อทำตามข้อตกลงกับฮ่องเต้ฟ่านเสียนไม่ได้กลับตึกตระกูลฟ่าน มันเคยไปยังละแวกหอปิดดาวค้นหาร่องรอยดูทั้งเฝ้าครุ่นคิดนอกจากตนเองแล้ว ผู้ใด ได้รับความไว้วางใจจากท่านอาอูจูแต่ว่าแนวความคิดของมันเกิดความผิดพลาดไม่ได้นึกถึงสตรีนางนั้น ดังนั้นการค้นหาปราศจากทิศทางถึงกับคิดร่ำร้องตะโกนที่กลางถนนในมหานคร ถึงอย่างไรมันในตอนนี้เป็นศัตรูโดยรวมของราชสำนักชิ่งยามอยู่ในมหานครดูเหมือนสงบสันจิ สันติแท้จริงเริ่มแผ่ซ่านกลิ่นอายฆ่าฟันแห่งนี้ภารกิจอันดับแรกคือต้องปกปิดร่องรอยมีชีวิตสืบไป มันกระทั่งคนเก่าของสำนักตรวจสอบยังไม่กล้าติดต่อดังนั้นการค้นหาเช่นนี้แสดงว่าสูญเปล่า มหานครในตอนนี้ต่างกับมหานครเมื่อกาลก่อนสำนักตรวจสอบมีสภาพเฉกเช่นลูกชู้ของอนุภรรยา อยู่ในสภาพง่อนแง่นหากมิใช่ฮ่องเต้ยังไม่ถึงกับชราจนเลอะเลือน เกรงว่าเหล่าขุนนางคงเสนอให้ยุบสำนักตรวจสอบทิ้งไป ที่ผ่านมาฟ่านเสียนเข้าใจว่าตนเองครอบครองของวิเศษสามสิ่งไม่ว่าที่ใดล้วนไปได้ ดังนั้นถึงแม้หลังจากที่ตายแล้วฟื้นคืนตกอยู่ในห้วงคับขันเพียงไหนยังไม่สูญเสียความเชื่อมั่นมาก่อน แม้แต่เผชิญกับกระบี่ของเยี่ยหลิวหวินหรือพระดัชนีของฮ่องเต้มันยังเห็นว่าเป็นคนที่ดุดันที่สุดในโลก ของวิเศษทั้งสามสิ่งของมันได้แก่ลูกธนูอาบยาพิษมีดสั้นอาบยาพิษและท่านอาอูจูแต่ตอนนี้ท่านอาอูจูกลับกลายเป็นคนปัญญาอ่อนผู้หนึ่งหีบหนังสีดำก็สูญหายไปมันยังจะทำอย่างไรได้ ตึกตระกูลฟ่าน ตึกหลิวก๋อกง วังเจ้าจิ้งอ๋อง ตึกตระกูลเอียน วังเหอชิงอ๋อง สำนักตรวจสอบบนถนนเทียนเหอ ตึกที่หนึ่งซึ่งอยู่ติดกับตึกต้าหลี่ซื่อ ตึกน้อยตัวเมืองทิศใต้ ทุกสถานที่ที่ฟ่านเสียนอาจติดต่อด้วยล้วนวางหูตาของราชสำนักมีอยู่หลายครั้ง ที่ฟ่านเสียนแทบเผชิญกับผู้บำเพ็ญเพียรในสวมหมวกงอบเปลือยเท้าเปล่าสถานการณ์หวุดหวิดหวาดเสียวยิ่ง เมื่อขบคิดไม่เข้าใจว่าหีบหนังสีดำอยู่ที่ใดก็ไม่นึกถึงหากเปรียบเทียบกันพระปรมัยที่แท้จริง ตลอดจนสภาพของพระทัยของฮ่องเต้จึงมีความสำคัญที่สุด ถึงแม้ว่ามันได้รับข้อมูลข่าวสารแต่ฟ่านเสียนยังไม่เชื่อโดยสนิทใจเนื่องเพราะฮ่องเต้ในวังทรงถนัดในการสะกดอดกลั้นและล่อลวงสังหาร ไม่ว่าบนเขาต้าตงซานหรืออีกหลายครั้งล้วนเป็นเช่นนี้ฟ่านเสียนไม่คิดกระทำข้อผิดพลาดเนื่องเพราะมันทราบฮ่องเต้จะไม่เปิดโอกาสให้มันกระทำข้อผิดพลาดอีก กล่าวไปประหลาดแท้ฮ่องเต้กับฟ่านเสียนต่างไม่เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของอีกฝ่ายอย่างถ่องแท้ โดยพอนึกถึงอีกฝ่ายจิตใจจะสงบเยือกเย็นลงคงเหลือแต่คำว่าข้อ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  คำว่าข้านี้นี่ไม่ต้องบอกต่อผู้คนไม่ต้องป่าวประกาศต่อฟ้าดินความคิดฆ่าอีกฝ่ายคล้ายกลายเป็นเครื่องค้ำจุนทางจิตใจให้ทั้งสองมีชีวิตอยู่ในโลกกล่าวไปถือเป็นเรื่องเศร้าประการหนึ่ง ฟ่านเสียนอยู่ในโรงเตี๊ยมใคร่ครวญเป็นเวลานานเห็นว่าหากต้องการทราบสถานที่ ไม่ใช่ดิหากต้องการทราบสภาพที่แท้จริงในวังสุดท้ายเลือกตึกตระกูลเยี่ยตึกตระกูลเยี่ยจงรักภักดีเยี่ยฉงเป็นขุนนางเชิงซื่อสำนักตรวจสอบเยี่ยว่านเป็นแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานคร ฮ่องเต้ทรงไว้วางพระทัยย่อมไม่ส่งหูตาไปจับตาดู ทอดตาทั่วแผ่นดินแทบไม่มีสถานที่ที่สกัดกั้นการเร้นกายเข้าไปของฟ่านเสียนได้ ดังนั้นเมื่อเยี่ยหลิงเอ๋อที่มีหน้าตาเศร้าหมองพลันพบเห็นเด็กรับใช้ชุดเขียวคนหนึ่งปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าดุจภูตร้ายต้องหน้าแปรเปลี่ยนไปแต่แม่เสือสาวของตระกูลขุนพลผู้นี้จะอย่างไรไม่ใช่หญิงสาวอ่อนแอจึงไม่เรียกร้องผู้คนหากชักดาบจากข้างเอวฟันใส่อย่างดุดัน เป็นข้าพเจ้าฟ่านเสียนเอ่ยปากคำหนึ่งมุมปากปรากฏรอยยิ้มอย่างเหนื่อยล้าขึ้นหลิงเย่อหลิงเอ๋ออุทานว่าเป็นท่านเหรอ พลางมองดูใบหน้าแปลกตาอย่างเหลือเชื่อผ่านไปเนิ่นนานยังไม่อาจกล่าววาจาใดได้นางไม่ได้คาดคิดว่าซือฟู่เยาว์วัยผู้นี้ยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตรอดจากวิหารศักดิ์สิทธิ์ได้ หลังการสนทนาฟ่านเสียนต้องก้มศีรษะอย่างเหนื่อยล้าดูท่าฮ่องเต้ไม่อาจประคับประคองอยู่สืบไปมิหนำซ้ำจากการตายของเหมยเฟยและการจัดการต่อองค์ชายน้อยช่วยมันคำนวณพระทัยของฮ่องเต้ออก นั่นเป็นเขาเขาความชราชนิดหนึ่งดูท่าหลังจากทรงได้รับความกระทบกระเทือนจากราชโอรสและขุนนางที่ใกล้ชิดที่สุดไม่ว่าทางกายเนื้อและโดยสภาพของพระทัยเป็นเหตุฮ่องเต้ที่กล้าแข็งกร้าวเข้าสู่ภาวะตกต่ำที่สุดแต่ว่าเหตุใดฮ่องเต้จึงเลือกเวลานี้กรีธาทัพขึ้นเหนือเป็นเพราะพระองค์เห็นว่าพระองค์มีเวลาไม่มากจึงต้องแข่งกับเวลาหรือเมื่อผลักฮ่องเต้ลงจากแท่นบูชาฟ่านเสียนไม่เสียดายกับการใช้ปืนใช้กระบี่ทำสงครามจิตวิทยาใช้วิธีการอันต่ำช้าใช้ราษฎรทั้งแผ่นดินเป็นเครื่องข่มขู่ขอค่อยบังเกิดเป็นสภาพเบื้องหน้านี้ฮ่องเต้ชราแล้วมีความรู้สึกแล้วและก็อ่อนแอแล้วนี่ความจริงเป็นสภาพที่มันต้องการเห็นแต่เหตุใดในใจฟ่านเสียนตอนนี้จึงปราศจากเขาความยินดี ฟ่านเสียนมิเพียงไม่ยินดียังเกิดความเลื่อนลอยมันนั่งอยู่บนเก้าอี้เบื้องหน้าเย่หลิงเอ๋อยกสองเท้าขึ้นเหยียบพื้นเก้าอี้สองมือกอดเข่าแนบใบหน้ากับต้นขาใช้ความคิดคำนึงให้ความรู้สึกที่อ่อนเพลียและเหี่ยใจแก่ผู้คน เย่หลิงเอ๋อมองดูท่วงท่านี้พลันฉุกใจคิดบังเกิดความเศร้าหดหู่อย่างบอกไม่ถูกนี่เพราะนางนึกถึงบุคคลบางคนอาจเป็นเพราะนึกถึงบุคคลบางคนนางจึงไม่ได้ถามฟ่านเสียนว่าอีกคนหนึ่งอยู่ที่ใด ดวงอาทิตย์เคลื่อนคล้อยไปทางตะวันตกแสงสีสนธยาสาดส่องตึกตระกูลเยี่ยยี่ว่านเดินเข้าสู่สวนหลังด้วยสีหน้าเคร่งเครียดไม่ทราบเป็นเพราะการศึกทางเหนือดำเนินถึงขั้นคับขันหรือว่าทั่วทั้งมหานครเฝ้าระวังการกลับมาของคนผู้นั้น ในวังจึงไม่ได้มีคำสั่งให้มันกลับค่ายที่ตั้งกองกำลังรักษาการมหานครแต่ฮ่องเต้มีพระราชกระแสให้มันปฏิบัติหน้าที่ในมหานคร เยี่ยฉงผู้เป็นบิดาสมควรยังอยู่ที่มนตรีแห่งรัฐแยกแยะรายงานการสู้รบกำหนดยุทธวิธีการรบเกรงว่าต้องค้างคืนคืนหนึ่งแต่เยี่ยว่านปราศจากความนิยมเลื่อมใสเนื่องเพราะตอนนี้มันทราบกระจ่างกว่าผู้ใดว่าการศึกทางเหนือแม้ปะทุขึ้นแต่ภายในเวลาอันสั้นต้องไม่ยุติลงเพราะว่ายังไม่บรรลุถึงจุดมุ่งหมายของการจุดชนวนการศึกครั้งนี้ เนื่องเพราะเยี่ยฉงไม่อยู่ในบ้านฝีเท้าเยี่ยว่านจึงเบาสบายกว่าเดิมมันกับบิดาไม่ลงรอยกันไม่เช่นนั้นคงไม่จับเจ้าอยู่ที่พื้นที่นั้นเจ้านานปีจนชาวมหานครแทบลืมเลือนมันไปแต่เยี่ยว่านกับเยี่ยลิงเอ๋อกลับมีความสัมพันธ์อันดีอาจบางทีสองพี่น้องพบหน้ามานานปีกลับใกล้ชิดสนิทสนมเป็นพิเศษ เยี่ยว่านคิดไปหาเมยเมยที่สวนหลังจึงไม่นำทหารคนเสด็จร่วมทางแต่ว่าพอเหยียบย่างเข้าสู่สวนหลัง ปราดแรกที่เห็นไม่ใช่เงาร่างของเมยเมยหากเป็นเด็กรับใช้ชุดเขียวผู้หนึ่งเด็กรับใช้ชุดเขียวนั้นน้อมคำนับต่อมันจากนั้นตระเตรียมจากไปเยี่ยว่านกลับหยีตาลงเนื่องเพราะกระพริบตาที่มันเข้าสู่ส่วนหลังก็สังเกตพบว่าตำแหน่งของสองเท้าเด็กรับใช้ชุดเขียวธรรมดาผู้นี้มีปัญหานี่เป็นส่วนที่ละเอียดอ่อนยิ่งเด็กรับใช้ชุดเขียวดูเหมือนวางเท้าตามสบายแต่เยี่ยว่านทราบว่าคนผู้นี้เพียงสะกิดเท้าหลังร่างก็จะลอยขึ้นแน่นอนมีแต่ยอดฝีมือเช่นพวกมันจะมีความสามารถเช่นนี้เป็นตนเองหวาดระแวงไปเลยเยี่ยว่านค่อยๆผนึกรวมประกายตามองดูเงาหลังของเด็กรับใช้ชุดเขียวที่เตรียมเฉียดผ่านไปพลางกล่าวว่าท่านใหญ่ต้องกลับมาเด็กรับใช้ชุดเขียวงงงันโบกจากนั้นหยุดเท้าลงและหมุนตัวกลับมาด้วยความเยือกเย็นผิดธรรมดามองดูนายน้อยของตึกตระกูลเยี่ยผู้นี้กล่าวด้วยความกระตือรือร้นสนใจว่าเยี่ยว่านเหรอครั้งนี้ถูกท่านดูออกถึงแม้เป็นความชะล่าใจของข้าแต่ท่านนับว่าไม่ธรรมดาจริงๆ นาฟ่านเสียนพบกับพบกับเยี่ยว่านในตึกตระกูลเยี่ยโดยไม่คาดฝันอูจูซึ่งเข้าสู่มหานครพร้อมกับมันก็สวมหมวกงอบใบใหญ่เดินเล่นอยู่ในมหานครสำหรับอูจูในปัจจุบันฟ่านเสียนไม่ทราบใช้ถ้อยคำใดบรรยายความรู้สึกที่ล้มเหลวของตนเองชายหนุ่มที่ใช้แถบผ้าสีดำปิดตา หยุดอายุอยู่ที่สิบห้าปีผู้นี้ไม่เพียงสูญเสียความทรงจำกระทั่งความรู้ในการอยู่รอดในโลกนี้ก็ลืมเลือนไป ฟ่านเสียนรั้งอยู่ในมหานครหลายวันอูจูก็ยืนอยู่ริมหน้าต่างของโรงเตี๊ยมหลายวันถึงแม้แถบผ้าสีดำปิดบังดวงตาของมันไว้แต่ฟ่านเสียนมีความรู้สึกว่าดวงตาของมันทอแววสงสัยอยากรู้อย่างแรงกล้าอูจูยังคงเงียบขรึมไม่พูดจาคล้ายเครื่องยนต์ขาวซีดที่เดินได้เครื่องหนึ่งเพียงแต่โดยสามัญสำนึกเพียงติดตามฝีเท้าของฟ่านเสียนดีที่นายชิดฟ่านเสียนถนัดในการคบหากับคนปัญญาอ่อน ต้าเป่าถูกมันหลอกจนเชื่อฟังอูจูก็ไม่มีข้อยกเว้นตลอดรายทางที่ผ่านมาจึงไม่เกิดปัญหาอันใด เพียงแต่คราบสังขารที่คล้ายสูญเสียจิตวิญญาณร่างนี้สร้างความเจ็บปวดใจแก่ฟ่านเสียนดังนั้นหลังจากนั้นมันไม่ขัดขวางการออกจากโรงเตี๊ยมไปเดินเล่นของอูจูกล่าวตามความสัตย์มันเองไม่สามารถขัดขวางได้ขอเพียงอูจูจำทางกลับโรงเตี๊ยมได้ก็พอเนื่องเพราะในสายตาของมันเห็นว่าโลกนี้ไม่มีผู้ใดทำร้ายมันได้แต่ฟ่านเสียนคล้ายลืมเลือนว่าอูจูในตอนนี้คล้ายเด็กที่ไม่รู้ความและอยากสงสัยอยากรู้ผู้หนึ่งปัญหาสำคัญยิ่งกว่าคือในสมองอูจูไม่ได้มีความคิดทำร้ายคนดังนั้นอูจูได้ใช้แถบผ้าสีดำเดินเล่นในมหานครดูเหมือนอิสระเสรีแท้จริงเป็นเรื่องอันตรายมันไม่ลงมือไม่ยุ่งเกี่ยว เพียงมองดูตัวเมืองที่ทั้งแปลกหน้าทั้งคุ้นเคยแห่งนี้ผ่านแถบผ้าสีดำอูจูเดินไปตามถนนตรอกซอยมองดูน้ำเต้าน้ำตาลที่ข้างทางรับฟังผู้คนในร้านน้ำชาวิจารณ์การศึกสงครามทางเหนือจากนั้นมันเดินผ่านตรอกยาวเดินผ่านถนนเทียนเหอมาถึงชายขอบของลานกว้างหน้าเมืองพระราชวัง มันเอียงคอมองดูประตูวังผ่านแถบผ้าสีดำไม่ทราบเพราะเหตุใดในหัวใจที่เย็นเฉียบพลันบังเกิดความชิงชังรังเกียจชนิดหนึ่งเสียงเพี้ยเมื่อหินเล็กๆก้อนหนึ่งซัดขว้างใส่ร่างมันจากนั้นปรากฏก้อนหินจำนวนมากซัดขว้างมาเด็กซุกซนในมหานครหารู้ไหมว่าคนสวมหมวกหม้อผู้นี้เป็นบุคคลอันตรายที่สุดในโลกกับซัดขว้างก้อนหินใส่มันพลางร่ำร้องว่าขว้างตัวโง่งมขว้างตัวโง่งม อูจูยืนแน่วนิ่งปล่อยให้เด็กทั้งหลายขว้างก้อนหินใส่มันมองดูประตูวังพลันกล่าวพึมพำว่าที่นี่ใครเรียกว่าประตูอู่เหมินใช้ประหารชีวิตคน ประตูอู่เหมินชื่อเรียกประตูหน้าของเมืองพระราชวังเป็นที่ชุมนุมของเหล่าขุนนางรอเข้าร่วมประชุม อูจูยืนแน่วนิ่ง ปล่อยให้เด็กทั้งหลายขว้างก้อนหินใส่มันมองดูประตูวังพลันกล่าวพึมพำว่าที่นี้ใครเรียกว่าประตูอู่เหมินใช้ประหารชีวิตคน นับตั้งแต่อูจูออกจากวิหารศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นคำพูดประโยคที่สองของมันแต่ไม่มีคนรับฟังมันเพียงจำได้ว่าที่นี่เคยเรียกว่าประตูอู่เหมินเคยมีผู้คนจำนวนมากตกตายที่นี่นั่นเป็นเรื่องราวเมื่อนานมาแล้ว จบตอน